สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับคลิปนี้พี่กิตก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะให้ถามกันเข้ามาทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะ โลคำถามแรกโมเมนตัมถามว่าเริ่มสะสมตั้งแต่ตอนไหนครับโอ้พี่กิตเพิ่งจะสะสมได้ไม่นานครับทุกคนก็ ประมาณปลายปี 2016 นะ ประมาณปี 2016 นับมานี่ก็กี่ปีแล้ว ฮะช่วยนับที 2016 4 ประมาณ 4 5 6 ปีประมาณนี้นะประมาณปลายปี 2016 พี่กิตไม่ได้เก็บมาตั้งแต่เด็กหรอกเพิ่งมาเก็บตอนโตนี่แหละนะประมาณปี 2016 นะครับโมเมนตัมนะ อ่ะใครถามมาอีก บักตี้ Channel นะบักตี้ Channel ถามว่าพี่กิตมีรถทั้งหมดกี่คันครับโอ้อันนี้ พี่กิตโดนถามบ่อยมากแล้วพี่กิตเคยตอบเป็นคลิปสั้นไปแล้วนะคือว่ามันเยอะมากนะไม่ค่อยได้นับแต่ถ้าจะให้กะประมาณนี้ก็ น่าจะประมาณสัก 1,200 แล้วกันนะประมาณ 1,200 คันครับทุกคนครับนะบักตี้ Channel นะ ประมาณ 1,200 นะครับ ขจรพล นะขจรพลถามอะไรพี่กิตมีรถในฝันตอนเด็กไหมถ้ามีรถคันนั้นคืออะไร สมัยพี่กิตเด็กๆมันไม่ค่อยมีรถให้ดูเยอะนะไม่เหมือนสมัยนี้ที่มีโซเชียลให้ดูให้เลือกเยอะนะสมัยนั้นเห็นรถไม่ค่อยเยอะแต่มีคันหนึ่งที่อยากได้สมัยที่ พอจะรู้เรื่องรถบ้างคืออยากได้ Grand Cherokee รู้จักไหม Grand Cherokee สมัยนั้นชอบมากชอบรถออฟโรดมากอยากมีรถออฟโรดขับได้แบบลุยๆนะแถวบ้านพี่กิตมันค่อนข้างจะ ถนนขรุขระนะอยากได้ Grand Cherokee ไปขับแบบลุยๆนะขจรพลรู้จักไหม Grand Cherokee นะครับ อ่ะ อ้าวสไปซ์นี่ขอรถตลอดเลยขอรถเหล็กพี่กิตแจกในกิจกรรมแจกรถนะครับพี่กิตไม่มาแจกจากการ ขอในคอมเมนต์นะพี่กิตแจกใน กิจกรรมแจกรถนะทุกคนนะครับก็ให้รู้ไว้เลยว่าแจกในกิจกรรมแจกรถหรือใครจะ inbox มาพี่กิตไม่แจกครับพี่กิตแจกในกิจกรรมนะเพราะว่าทุกคนจะได้ มีส่วนร่วมในกิจกรรมและมีโอกาสที่จะได้รับรถที่พี่กิตแจกให้นะครับถ้าแชทมาขอส่วนตัวพี่กิตไม่แจกให้ครับทุกคนนะนะ <laughs> เอานะครับ เอามาดูคำถามต่อมา อ่านว่าอะไรนะโมถามว่าพี่มีลูกไหมครับ มีครับพี่กิต โตมาขนาดนี้แล้วก็แต่งงานครอบครัวมีลูกครับมีลูกอยู่3 คนนะครับ3 คนก็นะครับโอเคครับนะโมนะครับ มาดูอ่านว่าอะไร My Ming Ming MN 23พี่กิตอ่านชื่อไม่ถูกขออภัยนะ มิน GMN 23ถามว่าพี่กิตอายุเท่าไหร่ฮะ ก็ประมาณตอบตอนนี้เลยกันก็ประมาณ40กว่าๆนะประมาณ40กว่าๆแล้วก็ให้กะเอาเองแล้วกันนะ นะ40กว่าๆนะครับทุกคนครับนะ พี่กิตทำอาชีพอะไรครับ ก็ มันก็พูดลำบากนะอาชีพก็ประมาณ เจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขนะแต่ไม่ได้ดูแลคนไข้นะอยู่ฝ่ายที่ต้องให้ความรู้ ต้องสอนหนังสือจะว่าคุณครูก็ไม่เชิงนะคล้ายๆกับอาจารย์มหาลัยประมาณนั้นนะคล้ายๆอาจารย์มหาลัยแล้วกันประมาณนั้นนะ แล้วก็รถเหล็กที่อยากได้มากที่สุด คือคันไหน ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเอามารีวิว นะตามทุกครั้งตามที่เขา วางขายแหละไม่ได้มีคันที่อยากได้มากหรอกนะครับ <laughs> นะมาดู บาสวังเขียวบาสวังเขียวบาสวังเขียวถามว่าอะไร พี่กิตเก็บรถค่ายโทมิก้าบ้างครับเดือนหนึ่งรีวิว 2-3 ครั้งก็ยังดีครับหรือ RM Z City เซ็ตรถบรรทุกแบบใหม่ก็ได้อ๋อ ก็เก็บอยู่นะโทมิก้าบาสก็เก็บอยู่นะ แล้วก็ RM Z City ก็ไปซื้ออยู่ร้าน DIY ก็ รีวิวอยู่รีวิวให้ดูเรื่อยๆอยู่นะครับมีให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ อัมพรทองมาอัมพรทองมาบอกว่าอยากให้พี่กิตรีวิวบ้านโอ้โหให้รีวิวบ้านเลยเอาเดี๋ยววันหลังถ่ายให้ดูนะครับนะ อัมพรนะครับ กวีวัฒน์นะกวีวัฒน์ ภูมิอะไรอ่ะพันนา กวีวัฒน์พันนาบอกว่าพี่กิตชอบรถ JDM หรือซุปเปอร์คาร์นะ ก็พูดยากนะมันก็ชอบทั้งสองแบบนะตอน วัยรุ่นก็ชอบรถแนวซุปเปอร์คาร์เนาะโอ้เราอยากเห็นรถแถวยุโรปซุปเปอร์คาร์แลมโบกินี่โอ้โหมันสวยนะมันดูเหมือนจรวดเนาะ แต่พอมาโตมาหน่อยโอ้โหมาดูหนังดูอะไรก็เห็นรถฝั่งญี่ปุ่นฝั่ง JDM แม่ก็เท่ไปอีกแบบเนาะทุกคนเนาะ ไปชอบคนละแบบนะเนาะ นะครับนะกวีวัฒน์ชอบแบบไหนนะ เอามาดูคำถามต่อมา บอสโอเคนะบอสโอเค บอสโอเคบอกว่ารถเหล็กพี่กิตมีกี่คันอ่ะตอบไปแล้วใน คำถามก่อนหน้านี้ก็ประมาณ 1,200 คันนะโดยประมาณไม่ค่อยได้นับ แม่นๆนะมันมีมาเรื่อยๆก็ประมาณนั้นแล้วกันนะ สมาร์ทเกมเมอร์บอกว่าพี่กิตคิดว่ารถอะไรหายากมากสำหรับพี่ครับ พี่กิต ไม่รถหายากพี่กิตไม่หาพี่กิต อาศัยว่าหาไปเรื่อยๆเจอก็เก็บนะโอกาสมาก็เก็บ จะไม่แบบว่าไขว่คว้ามาด้วยราคาสูงๆมากเพื่อให้ได้มาไม่ขนาดนั้นนะครับก็เก็บตามสภาพที่เราสามารถหามาได้เนาะนะครับก็ต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับ คนต่อมาถามว่าอะไรใครเนี่ยสุภกรนานาสุภกรนานาถามว่าพี่กิตอายุเท่าไหร่อ่ะตอบไปแล้วก่อนอันนี้ว่าประมาณ40กว่าๆนะครับ2ถ้าสะสมรถโมเดลต้องเริ่มจากอะไรใช่ไหมถามว่าจะเริ่มจากอะไร เริ่มจากคันที่เราชอบครับเราชอบคันไหนก็เก็บนะครับอย่าไปคิดว่าเก็บแล้วจะขายได้ราคาหรือไม่ได้ราคาไม่มีผลนะส่วนใหญ่ถ้าเก็บแล้ว ราคาส่วนใหญ่มีแต่ลด ลงนะครับคือเก็บคันที่ชอบคันที่เราจับมาดูแล้วเรามีความสุขสนุกกับมันแบบนั้นจะดีกว่าที่จะไปหาเก็บคันที่หายากหรือไม่หายากอันนั้นจะ จะไม่ค่อยแนะนำนะเก็บคันที่ชอบนะไม่ต้องดูคนอื่นเราชอบแบบไหน เราก็เก็บแบบนั้นนะครับนะ คำถามที่3คลิปแรกของช่องC2Kunคืออะไรใช่ไหม ก็ตอนแรกๆยังไม่ได้รีวิวรถเหล็กก็จะถ่ายสัพเพเหระกับลูกๆนะถ้าไปดูคลิปแรกจะเป็นคลิปที่ไปเดินอยู่ สวนผักนะไปดูได้ในช่องเป็นคลิปที่ อะไรอ่ะทำสวนเพื่อนรักอะไรแบบนี้ไปดูสวนผักของยายนะยายปลูกต้นหอมปลูกถั่วฝักยาวปลูกแตงร้านอะไรประมาณนี้ไปดูได้นะครับแล้วค่อยขยับมาเป็นรีวิวรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่ะมาดูคำถามต่อมาอัศพงศ์สตูดิโอถามว่าจริงๆแล้วพี่กิตทำงานอะไร ตอบไปแล้วนะ ว่าทำงานทางด้านสาธารณสุขแต่ไม่ใช่ว่าเป็นหน่วยงานที่จะไปดูแลคนไข้คนป่วยนะจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้นะการให้ความรู้การสอนแบบนี้นะพี่กิตก็เลยจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นอาจารย์มหาลัยคล้ายๆลักษณะแบบนั้นนะครับอัศพงศ์นะ จริงๆแล้วพี่กิตสะสมสายไหน สายมั่ว <laughs> ต้องเรียกว่าสายมั่วนะเราทำช่องรถเหล็กด้วยจะเน้นสายเดียวไม่ได้ต้องหลากหลายนิดนึงนะก็จะ ประมาณสายมั่วนะอัศพงศ์เนาะ <laughs> มาดูคำถามต่อมา โฟมี่ Channel ถามว่า พี่กิตชอบรถอะไรที่สุดของ Hot Wheels โอ้วันนี้ก็ตอบยากนะคือมันมีออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆจะตอบ ว่าชอบคันไหนสุดก็ตอบยากเหมือนกันนะก็ยังไม่เจอที่คาใจ <laughs> นะครับอ่ะคำถามต่อมา ภูทิพย์มาดาลีภูทิพย์ถามว่าพี่กิตมีกิจกรรมแจกรถอีกช่วงไหนก็ รออยู่นะเมื่อกี้ก็เพิ่งแจกตอนปีใหม่ไปแล้วแจกกระหน่ำมันก็ไม่ ค่อยดีเนาะ <laughs> ต้องมีแบบ อีเวนต์สำคัญสำคัญเราค่อยแจกนะอย่างเช่นนะครบตอนนี้เท่าไหร่ 60,000 กว่า sub แล้ว 70,000 sub อะไรแบบนี้ก็น่าแจกนะส่วนใหญ่คนที่แวะมาไม่ค่อยจะกดติดตามให้พี่กิตสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็แวะเวียนมาเรื่อยๆแต่บางคนยังไม่กดติดตามก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะการกดติดตามมันทำให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อมาต่อไปเรื่อยๆนะครับใครยังไม่กดพี่กิตก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับนะก็เดี๋ยว 70,000 sub เราค่อยแจกกันอีกรอบนะครับ เอาคำถามต่อมาพิตินันวิทยา พิตินันบอกว่า1พี่กิตทำงานอะไรอ่ะตอบไปแล้วนะตอบไปแล้วนะครับน่าจะได้คำตอบแล้วนะ2พี่กิตชอบรถเหล็กมาตั้งแต่ตอนไหน โอ้โหอันนี้ก็น่าจะชอบสัก 5-6 ปีที่แล้วนะ ตั้งแต่ที่จะบอกว่าตอนเด็กมันก็เกินไปนะสมัยเด็กบ้านพี่กิตมัน ไม่ได้อยู่ในเมืองมันไม่ได้มี YouTube มีอะไรสมัยนั้นเนาะมันไม่มีให้ดูว่าเราชอบอะไรรถเหล็กหรือไม่รถเหล็กสมัยนั้นมันมีแต่หมาก้านกล้วยมีแต่กลิ้งล้อรถอะไรไปแบบนั้นนะ <laughs> ก็ตอบยากนะก็มาชอบจริงจังก็คือหลังจาก เราทำงานแล้วเราโตแล้วนะครับเราเริ่มสามารถซื้อหามาเก็บสะสมได้ก็น่าจะประมาณ 2016 นะประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนี่แหละนะครับ บัส AE86 ขอดูโมเดลรถที่พี่กิตซื้อมาแพงที่สุด พี่กิตไม่มีรถแพงนะส่วนใหญ่พี่กิตก็ซื้อมาคันละ100 120 130อย่างมากก็300 400ประมาณนี้นะ ไม่มีคันละเป็นพัน 2,000อันนี้ไม่มีนะครับทุกคนนะครับไม่ได้ซื้อมาแพงแบบนั้น นะครับเพราะว่าพี่กิตซื้อมารีวิวถ้าซื้อมาแพงสงสัยจะ รีวิวได้คันเดียวแล้วก็ปิดช่องกันเลยทีเดียว <laughs> นะครับบัส AE86 เนาะ เอามาดู GGS GGAC GG พี่กิตมีงานอะไรทำเป็นหลักตอบไปแล้วเนาะตอบไปแล้วนะน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ GGAC เนาะ นะครับเอามาดูคำถามต่อมาโจโจ้ชาแนลพี่กิตอายุเท่าไหร่ ตอบไปแล้วนะคำถามเดิมเนาะโจโจ้ตอบไปแล้วนะครับแล้วก็เก็บสะสมมาตั้งแต่ปีไหน ก็ตอบไปแล้วเพิ่งตอบไปเมื่อกี้นะน่าจะสักประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนี่แหละนะครับ ปินเตอร์พี่กิตมีรถเหล็กกี่คันนี่ก็ตอบไปแล้วว่าประมาณ 1,200 เนาะ <laughs> นะครับธนพงศ์พระวงศ์มาติวัฒน์ถามมาพี่กิตรีวิวรถ ทามิยาให้ดูหน่อยครับพี่กิตไม่มีครับ ไม่มีรถทามิยาเนาะไม่ได้เก็บทามิยา นะครับไม่ได้เก็บทามิยาครับนะตอบให้เลย มิสเตอร์ปอร์เช่มิสเตอร์ปอร์เช่ตอบบอกว่า พี่กิตชอบค่ายไหนระหว่าง Hot Wheels Majorette ผมชอบ Hot Wheels งานดีกว่าพี่กิตชอบค่ายไหน มันต้องดูเป็นคันๆไปนะก็ไม่ได้ fix เนาะอย่างเช่น รถรุ่นนี้เราชอบของค่ายนี้นะรถรุ่นนี้เราชอบของค่ายนี้นะต้องดูเป็นคันๆไปนะครับ นะรายละเอียดเขาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ วัยรุ่น FF ถามว่าพี่กิตมีรถเหล็กกี่คันตอบไปแล้วนะชอบถามจำนวนคันกันละพวกเราชอบเอาจำนวนคันมาอวดกันใช่ไหมนะพี่กิตก็เลย ไม่รู้จะตอบยังไงนะเพราะว่าไม่ค่อยจะได้นับนะเพราะว่าซื้อมารีวิวอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะไม่ได้เอามา นับเป็นคันๆไว้นะครับวัยรุ่น FF นะก็ประมาณ 1,200 ประมาณนี้นะครับนะเผื่อหลายคนจะถามอีก อ่ะมนโจรานินอ่านว่าอะไรเนี่ยนะ มนโจรานินเกมเมอร์บอกพี่กิตเคยเปลี่ยนรถแบบเอาท้ายออกแต่ท่ออะไรประมาณนี้ไหม อุ้ยอันนี้ถามงงเลยเนี่ยเข้าใจอยู่คนเดียวเลยถามแบบนี้ <laughs> พี่กิตไม่เข้าใจคำถามก็เลยตอบไม่ถูกนะเอารถเอาท้ายออกคืออะไรครับนะ เอามาดูคำถามต่อมา HG อนันต์สุวรรณบอกว่าพี่กิตครับพี่ฟอร์ด Hot Wheels Thailand หายไปไหน พี่ฟอร์ด Hot Wheels Thailand น่ะเหรอเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มา ทำช่อง YouTube ต่อเพราะว่าตอนนี้ร่ำรวยจาก การขายของออนไลน์อยู่นะ นะครับไปแวะไปดูได้ใน Facebook พี่ฟอร์ดนี่เขาก็มีให้ใครชอบติดตามนะไปตามไปส่องเฟซพี่ฟอร์ดเขาได้นะเดี๋ยวนี้เขาร่ำรวยใหญ่เลยนะ <laughs> นะครับนะโอเคนะ HG นะ คำถามต่อมา BJM บอกว่าอยากให้พี่กิตไลฟ์สดโอ้ เดี๋ยวถ้าว่างก็จะไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆนะครับ BJM นะสมชายรอดีบอกว่าหนึ่งทำไมพี่กิตลงคลิปบ่อยเอ้ยเราทำ YouTube ก็มีคนรอดูใช่ไหมเราก็ต้องลงคลิป ให้คนที่รอดูนี่เขาอยากดูใช่ไหมนะรู้ไหมการทำ YouTube เราก็ต้องลงคลิปสิคนถึงจะมาดูใช่ไหมถ้าไม่ลงคลิป คนที่กดติดตามเขาก็ไม่รู้จะกดติดตามเพื่ออะไรถ้าเราไม่ลงคลิปพอจะเข้าใจไหมทำ YouTube เราก็ต้องลงคลิปให้คนดูนะคนเขารอดูถ้าเราไม่ลงอะไรเขาก็ไม่มีอะไรดูนะครับนะสมชาย นะ ข้อที่2พี่กิตมีรถฮอตวิวหายากบ้างไหม มาจะเห็นหายากบ้างไหมก็ไม่ค่อยจะมีหรอกอาจจะมีบ้างไอ้ Super Treasure Hunt ที่เคยลงคลิป ให้ดูนะก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ค่อยได้หามาเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าจะหาแบบนั้นราคามันก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะไม่มีตังค์ซื้อรถออกใหม่มารีวิวให้ชมกันนะครับถ้า จะไปหารถหายากอย่างเดียวนะครับ อ้าวเบส บอกว่ามาเริ่มเก็บรถกี่ปีแล้วครับพอจะเมินได้ไหมตั้งแต่เก็บมาหมดเงินไปเท่าไหร่ อย่างที่ตอบไปแล้วก็เริ่มเก็บได้ตั้งแต่ปีประมาณปี 2016 นะนี่ก็ประมาณกี่ปีแล้ว 5-6 ปีหรือเปล่าใช่ไหมเบสเนาะประมาณ 5-6 ปีประเมินได้ไหมว่ากี่บาท ก็คร่าวๆลองประเมินดูน่าจะสัก 120,000อะนะ น่าจะหมดเงินไปเท่าไหร่ใช่ไหมประมาณ 120,000นะประมาณ 120,000นะเบส <laughs> เยอะไหม <laughs> นะครับโอเค ไบรท์บุตรแห่งขยะถามว่าถ้าพี่กิตมีตังอยากขับรถอะไรรถสปอร์ตเหรอ โอ้ถ้าให้สมมติว่ามีตังอยากขับรถอะไรพี่กิตก็อยากขับ Lamborghini Urus นะ <laughs> เพราะอะไรเพราะแถวบ้านพี่กิตถนนมันไม่ค่อยเรียบถ้าเอา Lamborghini รุ่นคันในท้องแบนๆมาเนี่ยกลัวจะติดนะอยากได้ Lamborghini Urus ที่ล้อมันสูงหน่อยออกแนวออฟโรดหน่อยออกแนว SUV หน่อยก็ Lamborghini Urus ละกันนะก็ประมาณ25ล้าน นะ25ล้านบาทนะคันนั้นคงยังไม่มีตังค์ซื้อหรอกก็สมมุติใช่ไหม สมมติว่ามีตังค์นะโอเค <laughs> อ่ะคำถามสุดท้ายบุรินถามว่า พี่ชอบทำอะไรครับ คงหมายถึงเวลาอยู่ว่างๆนะ ถ้าว่างจากรีวิวรถเหล็กว่างจาก ทำนั่นทำนี่แล้วพี่กิตก็ ชอบเล่นเกมนะโอ้เล่นเกมขับรถนะ เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เครื่อง Play 1 Play 2 Play 3 Play 4จนปัจจุบัน Play 5ก็ยังเล่นอยู่ นะชอบเกมประมาณเกมขับรถแหละแล้วก็ชอบรถเหล็กก็ชอบเกมขับรถนะบุรินนะโอเคเนี่ยครับพี่กิตก็มาตอบคำถาม Q&A ให้ ทุกคนได้รู้กันน่าจะได้คำตอบไปบ้างเนาะไม่มากก็น้อยนะโอเคเดี๋ยวถ้าใครยังสงสัยอะไรครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาถามกันใน Q&A ของปี 65 ใน EP 2 นะครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับทุกคนคงจะได้คำตอบแล้วครับ สวัสดีครับ